เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีพลเอกประวิตรยืนยันสลายม็อบใช้กระสุนยางยึดตามขั้นตอนขณะยังไม่คุยปรับครม.ย้ำเป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีปัดโยกคุมมหาดไทย สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีอนุชานาคาสายปัดข่าวโยกคุม DES ไร้สัญญาณจากหัวหน้าพรรคบอกไม่รู้ปรับแค่สามหรือปรับใหญ่ขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรี สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีกองพิสูจน์หลักฐานและ อี โอ ดี ตรวจสน.ดินแดงหลังม็อบ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์บุกเผารถทำลายทรัพย์สินผู้กำกับเร่งสำรวจความเสียหายจ่อดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุขณะสน.ยังเปิดบริการตามปกติวันนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีผู้กำกับสน.พหลโยธินยืนยันสอบปากคำแก๊งปาร์ตี้เสนานิคม สิบเจ็ด คนเสร็จสัปดาห์นี้รอผลการชันสูตรพริตตี้วาวาเป็นทางการอีกครั้งล่าสุด สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีสบคเผยไทยป่วยโควิดอีก แปดสิบ รายติดเชื้อในประเทศ หกสิบสี่ รายมาจากต่างประเทศ สิบหก รายยอดสะสม สองหมื่นหกพันสามสิบเอ็ด รายยังคงรักษาอยู่ หกร้อยยี่สิบสี่ ราย
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup